ใครที่กำลังมองหาร้านจำหน่าย ไอ ดี Pass ขอแนะนำร้าน Easy Farm มีบริการกด game pass และจำหน่าย ไอ ดี Pass map ต่างๆ เช่น map Anime Adventure map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับจะมาพูดถึงแนวทางการ เอ เอฟ เค ในหลาย ๆ ด่านนะครับ แล้วก็จะมายกตัวอย่างในบางด่านด้วยที่จะพูดถึงในด่านที่คนส่วนมากอยากให้สอนหรือว่าอยากให้ เอ เอฟ เค กันละกันนะก็ตอนนี้น่าจะเป็นเป็นด่านของเจ้า Portal ประตูเอเลี่ยนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ เอ เอฟ เค ได้ง่ายระดับหนึ่งแล้วก็ข้อเสียอาจจะมีบ้างนะครับ เพราะว่ามันต้องวาร์ปนะครับวาร์ปออกมาบางทีอาจจะโหลดช้าหรือว่า teleport fail อะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะมีโอกาสที่เราจะ เอ เอฟ เค ฟรีบ้างนั่นเองนะครับวันนี้บอกไว้ก่อนเนาะเผื่อใครแบบเฮ้ยพี่ผม เอ เอฟ เค ตามพี่ทำไม่ได้เลยนะครับทำแบบนู้นทำแบบนี้ไม่ได้เนาะตัวละครที่พี่แนะนำให้ใช้นะครับ จะมีอยู่หลักๆประมาณ สาม ตัวนะครับ จะเป็นตัวไฮบริดอ่าตัวตี damage แรงๆนะครับ แล้วก็ตัวตีแอร์เลยก็ได้นั่นเองเนาะก็จะเป็นพวกเมทไนท์นะครับอิเทจิ นามิ โทชิโร่อะไรพวกนี้นะครับ โทชิโร่เล่นได้นะครับ บอกเลยว่าโทชิโร่เอามา เอ เอฟ เค ได้นั่นเองครับเผื่อใครแบบเอ้ยพี่ตัวนี้มันเก่งยังไง มันตีฮิตเดียว damage กายภาพก็ไม่ค่อยแรง แต่ว่ามันติดคีได้นั่นเองนะครับ จะใช้เป็นทันจิก็ได้แต่มันไม่ใช่ไฮบริดเนาะตัวละครที่เป็นไฮบริดจะเล่นง่ายแบบง่ายมากๆ เพราะมันวางตรงไหนก็ตีแอร์นั่นเองไม่ว่าจะวางเนินวางพื้นก็ตีแอร์เนาะแล้วก็ไม่ต้องอัพขั้นก็ตีแอร์เลยเนาะส่วนนี้ที่จะเป็นตัว damage ที่เอาไว้ฆ่าบอสฆ่ามอนนะครับแล้วก็จะเป็นตัวละลายเลือดเนาะแล้วก็อาจจะตัดเลือดได้ในบางส่วนนะครับในด่านที่จะแนะนำในวันนี้ก็น่าจะเป็น Alien Portal ก่อนละกันเพราะว่าเมื่อวานเห็นมีคนคอมเมนต์ว่าอยากให้สอนเพราะว่าโบรอสจะออกไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะมาสอนกันในด่านนี้สักนิดนึงเพราะว่าในอัปเดต สิบสาม นะครับโบรอสจะหาไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับถามว่า เอ เอฟ เค พวกนี้ได้อะไรบ้างนะครับเผื่อใครแบบอยากอยากอยากถามนะฮะเออเผื่อใครสงสัยนะว่าเอ พี เอ เอฟ เค แล้วมันดีตรงไหน เอ เอฟ เค แล้วได้อะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยสิ่งที่เราจะได้นะครับคือ เอ็กซ์ พี จาก Battle Pass นั่นเองนะครับเพราะว่าการตีมอนหรือฆ่ามอนในด่านนะครับจะทำให้เราได้ เอ็กซ์ พี จาก Battle Pass ที่สุ่มออกมาจากมอนนั่นเองเนาะในด่านหนึ่งเราอาจจะได้สักเวลหนึ่งเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ดวงที่มันจะสุ่มมอนออกมาเนาะแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้านี่นะครับเป็นเอกตัวนี้เลยนะครับไม่รู้ว่าพี่มีหรือเปล่าเพราะพี่ไม่ค่อยได้เล่น ไอ ดี นี้แล้วนะครับไปเล่นอีก ไอ ดี หนึ่งตอนนี้ก็เตรียมของรออัปเดตเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เตรียมของรออัปเดตก็รีบๆเตรียมกันไว้เนาะพวกดาวพี่หาไว้เต็มจำนวนหมดแล้วเนาะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี นี้น่าจะเอาไว้ทำคอนเทนต์แบบไม่ใช่ unique อ่ะโอเคเนาะ มันเกินๆนะครับอ่ะช่างมันไปหลังจากที่เรา เอ เอฟ เค เราก็จะได้เป็นพวกไข่พวกนี้ด้วยนะครับถามว่าตัวเนี้ยเราควรแลกเลยไหมพี่แนะนำให้เราดองไว้เยอะเราค่อยแลกทีเดียวนะครับเพราะว่าข้อดีของการแลกทีเดียวคือเราจะได้เพชรเยอะมากนะครับน่าจะต้องถึง หนึ่งพัน แต้มหรือ ห้าร้อย แต้มถึงจะได้ หนึ่งร้อย เพชรนะครับอันนี้ก็พี่จำไม่ได้แล้วน่าจะ หนึ่งพัน แต้มต่อ หนึ่งร้อย เพชรเนาะก็แนะนำให้เราเก็บไว้เยอะแล้วค่อยแลกทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีเป็นไข่ทองที่ให้เป็น Star Remnant ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของการ เอ เอฟ เค นั่นเองเนาะไม่ว่าจะด่านไหนก็ตามแต่ได้หมดเลยนะครับแล้วก็อีเวนต์นี้จะถูกเอาออกในอัปเดต สิบสาม ด้วยนั่นเองเนาะแนะนำนะครับตอนนี้ก็รีบทำกันเนาะ ตัวละครที่พี่จะเอาไปนะครับ ก็อย่างเช่นไม่ใช่อย่างเช่นสิพี่จะเอาเป็นนามิไปนะครับ นามิกับอิทาจิแล้วกันนะครับสองตัวนี้ก็คือน่าจะเอาไปตีแอร์ได้อยู่นะครับ นี่เลยสองตัวนี้นะครับ แนะนำเลยน่าจะเป็นตัวที่ เอ เอฟ เค ดีมากๆนั่นเองนะอันนี้เลยเดี๋ยวจะไป เอ เอฟ เค กันเลยเนาะแล้วก็ด่านเอาจริงพี่แนะนำเป็นตัวพวกตัว slow ไปด้วยก็ดี เพราะว่าในประตูนะครับมันเล่นยากในระดับหนึ่งนะประตูมันเดือดอยู่นะครับ แล้วก็ตัวแอร์เราอาจจะเอาเป็นเมทัลไนท์ไปก็ได้นะครับ แล้วเราเอาไปหลาย ๆ ตัวยิ่งดีนะครับ เพราะจะทำให้เราจบได้เร็ว แต่ข้อเสียคือถ้าวางพลาดก็คือจบเลยนะครับ <laughs> แล้วก็มุมเกิดมันจะเพี้ยนนิดหน่อยนะครับ แต่ส่วนตัวพี่มีวิธีแก้นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับว่าวิธีแก้คืออะไร พี่จะเอาไปสักสามตัวละครแล้วกันเนาะหรือว่าหรือว่ายังไงดี เอา เอาบูมาไปด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอจัดทีมก่อนเนาะอ่ะโอเคทีมตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เราควรทำคือการออกเกมเข้าใหม่อ่ะนี่เลยนะครับ ออกเกมเข้าใหม่ได้เลย เพราะว่าจุดเกิดมันจะไปอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้พี่จะแนะนำให้ทำตั้งแต่ต้นให้ดูนะครับ ว่ามันทำยังไงเนาะอย่างแรกให้เราเข้าเกมไปเลยนะครับอ่ะเข้าเกมแล้วมันจะมาอยู่จุดเกิดปกตินะครับ อันนี้วิธีการแนวทางการ เอ เอฟ เค ของประตูเอเลี่ยนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นนะครับ เราสามารถเล่นตามพี่ได้เลย ไม่ว่าจะด่านไหนก็ตามแต่ แต่ว่ามุมกล้องอาจจะต่างกันในระดับหนึ่งเลยเนาะ แล้วก็ให้คอมเมนต์ไว้นะครับ อยากให้สอน เอ เอฟ เค ด่านไหน พี่น่าจะทำเป็นคลิปแยก แล้วก็อาจจะลงสองคลิปต่อวันเลยนะครับสำหรับการ เอ เอฟ เค เนาะ เพราะว่าเห็นหลายๆคนชอบถามนะครับพี่ เอ เอฟ เค ยังไงพี่ใช้โปรหรือเปล่านะครับ อ่ะก็นี่ดูได้เลยนะครับว่า พี เอฟ เค ยังไงเนาะ นี่เลยนะครับ อย่างแรกนะครับให้เราเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ต้องเริ่มใหม่ก่อน reset ก่อนนะครับ ก็มันจะเกิดตรงนี้นะครับ มันจะเกิดตรงนี้ อย่าเพิ่งกดอัดนะครับ อย่าเพิ่งกดอัดให้เรามาตั้งค่าก่อนนะครับ สิ่งที่พี่จะตั้งค่าคือตั้งค่าประมาณนี้เลยนะครับ play speed หนึ่งคูณหนึ่งนะครับ แล้วก็ continue continuous อันนี้นะครับ playback นั่นเองเนาะ ก็คือเล่นซ้ำไปเรื่อยๆ แล้วก็ปุ่ม record ให้เราตั้งของตัวเองได้เลยนะครับ ว่าจะเอาปุ่มไหนเนาะ ส่วนตัวพี่แนะนำให้เป็น เอฟ แปด กับ Control Shift Alternate P เพราะ Print Screen จะเป็นการถ่ายรูป แล้วก็ เอฟ สิบสอง จะกลายเป็นการอัดวิดีโอของ Roblox เนาะ มันทำให้เครื่องเรา lag มากๆนะครับ เผื่อมันอัดอัดรัวๆเนาะ แล้วก็ Print Screen ก็จะทำให้รูปรกเครื่องได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ตั้งประมาณนี้ก็ได้นะครับ ส่วนใครที่อยากเอาปุ่ม Play นะครับ เป็น เอฟ แปด ก็ได้เนาะ หรือว่าหลังจากที่เราอัดเสร็จเราก็แค่เปลี่ยนปุ่ม เอฟ แปด เป็นปุ่มอื่นนั่นเองนะครับ จากการ record อ่ะประมาณนี้นะครับ ตั้งไว้เลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนถนัดเลยนะ นี่นะครับ หลังจากที่เรามาเกิดตรงนี้แล้วห้ามเดินนะครับ เอาจริงมันก็เดินได้แหละ เพราะมันไม่จำเป็นอะไรขนาดนั้นเนาะ มันอยู่ที่เมาส์เรานะครับ ให้เรากดอ่านไปนะครับปุ๊บนี่มันจะขึ้น record เป็นปุ่มแดงๆแล้ว กดมาที่ item นะครับ แล้วก็กดมาที่ Portal เนาะ ตรงนี้เราต้องรอนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่จะบอกว่าต้องรอตอนไหนนะ ให้เรากด use ตัวนี้นะครับ อันนี้แนะนำให้เป็น open friend only ถ้าใครไม่ได้เข้าเซิร์ฟ V นะครับ แบบกดเริ่มเข้าเซิร์ฟรวมนะครับ เวลาเริ่มเราจะได้ไม่ต้องไปเจอใครเนาะ กด start รัวๆได้เลยนะครับ กด start รัวๆได้เลย แล้วก็มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือบางทีเซิร์ฟมัน lag นะครับ ประตูอาจจะไม่ขึ้นเลย ก็ให้เรา auto spam ตัวนี้ไปได้เลยก็ได้นะครับ กดสตาร์ทตรงนี้ไปรัวๆนะเนาะ พอดีบางทีมันประตูมันขึ้นช้านะครับ เวลา เอ เอฟ เค เราอาจจะเปลี่ยนได้ แล้วก็บางช่วงที่มัน teleport fail นะครับ พี่ก็เลยแนะนำให้ ยืนรอสักนิดหนึ่งนะครับเราค่อยกด start หรือว่ากด replay ใหม่นะครับมันมันมันพูดยากไว้ตรงนี้นะครับก็แล้วแต่คนเจอแล้วกันถ้า teleport fail ให้เรารอนะครับใครที่ชอบ teleport fail บ่อยๆอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเนาะเพราะว่าบาง ไอ ดี ก็ไม่ teleport fail นะครับ teleport fail เกิดขึ้นจากเซิร์ฟ Roblox ไม่เกี่ยวกับเรานะครับก็ให้เรายืนรอสักนิดหนึ่งตรงระหว่างโหลดนะครับตรงนี้ก็อยู่ที่เน็ตเรากับคอมเราเลยนะครับว่าแรงขนาดไหนถ้าช้ามันจะทำให้โหลดเข้าแบบช้านั่นเองนะครับนี่เลยประมาณนี้เนาะก็พี่แนะนำให้เรายืนรออีกสักสิบยี่สิบวินะครับก่อนที่จะเดินนะครับแนะนำเลยมุมกล้องเหมือนจะมีสองมุมหรือเปล่านะครับด่านนี้พี่จำไม่ได้แล้วนี่นะครับตรงวินาทีตัวนี้ให้เราดูสังเกตวินาทีมันนะครับว่าควรจะรอตรงไหนส่วนตัวพี่แนะนำให้รอจนถึงประมาณสักสามสิบวิเลยก็ได้เพราะว่าบางทีมันอาจจะหลุดหรือแหลกก็ได้นั่นเองเนาะแต่ถ้าใครขี้เกียจรอก็เล่นทำตามได้เลยหลังจากที่เราเข้าด่านมาแล้วให้เรามาคลิกที่ตั้งค่าตัวนี้นะครับเห็นไหมให้มันขึ้นมาแบบนี้เนาะแล้วก็การตั้งค่าการ เอ เอฟ เค เนี่ยมันก็จะต่างกันไปเนาะอย่างแรกถ้าเราคลิกที่ตรงนี้หนึ่งทีให้เป็นรูปนิ้วแบบนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมากดค้างนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาเนาะ นี่นะครับอันนี้จะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งคือบางทีมันก็คลิกไม่โดนนะครับนี่ให้เรากด teleport back to spawn ตัวนี้เยอะๆนะครับนี่เลยมันจะมาเกิดตรงที่ตรงนี้เสมอนะครับจากที่พี่ลองใช้มาเนาะแล้วก็ให้เรากด yes เริ่มเกมได้เลยเนาะตัวละครที่พี่ใช้ก็ประมาณนี้นะครับเอาจริงเอาบูบ้ามาเอาพวกเมทัลไนท์กับอิทจิแล้วก็เอมิเลียมาก็ผ่านแล้วเนาะไม่ต้องเอาตัวมาเยอะก็ได้นะครับอ่าตัวนี้มัน record อยู่นะครับให้เราวาง speed ไปได้เลยแต่ถ้าใครเอาบูบ้ามาก็วางตอนที่วางบูบ้าได้เนาะตำแหน่งที่เราจะวางมีทั้งหมด สองสาม ตำแหน่งนะครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้หนึ่งตัวเนาะจะวางเป็นเอมิเลียนะครับใครจะเอาโอชิมาใครมีตัว บูบ้าทองนะครับก็เอามาเล่นได้เหมือนกันเนาะ ตรงนี้เนี่ยบางทีตำแหน่งมันอาจคลาดเคลื่อนนะครับก็ลองดูดูกันได้เอาจริงเราไม่ต้องเอาตัวฟาร์มเงินมาก็เล่นได้นะครับเพราะว่าบางทีเงินเรามันพออยู่แล้วแต่ว่า damage อาจจะไม่พอเนาะตัวที่เราควรเอามาคือตัว slow นั่นเองนะครับตัว slow จะวางตรงนี้หนึ่งตัวเนาะ นี่นะครับนี่เลยประมาณนี้ปรับตีรัสด้วยก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะไปพูดถึงการตั้งค่าทีหลังเพราะเมื่อกี้ลืมบอกขออภัยนะครับแล้วก็วางบูมาได้เลยเนาะเอาจริงพี่แนะนำให้เอาบูมามาตัวเดียวนะครับสำหรับตัวฟาร์มเงินเนาะเวลาเราฟาร์มเงินมันจะได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับส่วนเมทัลไนท์นะครับเราจะต้องมาวางตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้แต่ส่วนตัวพี่แนะนำให้วางตรงนี้นะครับตรงนี้เลย เพราะว่าถ้าวางตรงนี้นะครับบางทีมันอาจจะวางคลาดเคลื่อนได้แล้วมันวางไม่ติดเนาะเพราะฉะนั้นมันวางบนนี้น่าจะดีกว่านั่นเองนะครับประมาณนี้ถ้าเราใช้อิทจิกับเมทัลไนท์ข้อดีคือมันจะเล่นง่ายเพราะว่าเราวางตัวแอร์แค่ตัวเดียวก็พอนะครับแล้วก็ไปเน้นอัพเป็นอิทจิแทนเนาะประมาณนี้นะครับนี่เลยโอเคประมาณนี้นะครับใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ส่วนตัวนะครับพี่แนะนำให้เราปรับ ยู ไอ การตั้งค่าให้เป็น Top Left นะครับเดี๋ยวบอกอีกทีน้องเดี๋ยวเพื่อบอกอีกทีหนึ่งนะครับนี่เลย ถามว่าทำไมเพราะว่าบางทีเวลามันคลิกพลาดนะครับแบบสมมุติวางตรงนี้แต่ว่าจุดอัพมันอยู่ตรงนี้แล้วเราไปคลิกพลาดปุ๊บไอ้ตรงนี้หายนั่นเองเนาะมันก็ทำให้เราคลาดเคลื่อนได้นะครับเพราะฉะนั้นการตั้งค่านะครับที่ขอกดก่อนแล้วกันเนาะนี่นะครับให้เรามาดูที่ตรงนี้อันนี้คือปล่อยมันไปนะแต่พี่จะไม่เอานี้มาเล่นนะครับ ก็นี่นะครับตั้งค่าตัวนี้นะครับ gameplay ตัวนี้ให้เรามาปรับ show upgrade ยู ไอ top left ตัวนี้นั่นเองนะครับนี่เลยอย่าแล้วก็ไอ้ disable auto open ไอ้ open upgrade ยู ไอ ตัวนี้อย่าปิดนะครับเอออย่าเปิดเนาะให้เราปล่อยเออเวลาเราวางตัวละครเดี๋ยวพี่แสดงเออเดี๋ยวพี่ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่ามันทำอะไรได้ เวลาเราวางตัวละครนะครับ มันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาให้เราอัปเกรดนั่นเองครับนี่แบบนี้เนาะอย่าปิดนะครับสำหรับใครที่ เอ เอฟ เค อย่าปิดนะ เพราะว่ามันจะช่วยให้เรา เอ เอฟ เค ได้แม่นมากขึ้นนั่นเองครับอย่าเปิดสิเออต้องตั้งแบบนี้นะครับนี่เลย gameplay ก็ตั้งไว้ประมาณนี้เนาะลองดูได้นะครับนี่เลยอ่ะประมาณนี้เอาจริงพี่ต้องกดหยุดอัดไปแล้วเพราะว่ามันไม่คุ้มนะฮะเมื่อกี้พี่เลื่อนผิดไปเนาะอยากให้เราเห็นการตั้งค่าว่าตั้งค่ายังไงนะครับแค่นี้เราก็อัพผัดกันอัพตัวละครไปเลยนะครับเอาจริงบูมาเราอัพแค่ขั้นนี้ก็อยู่แล้วนะครับเงินมันอยู่แล้วเนาะแต่ก็อัพให้ตันก็ดีนะครับทำให้จบเกมได้เร็วมากขึ้นเนาะตำแหน่งวางนะครับมันไม่ fix เสมอเนาะใครที่ได้มุมกล้องแบบไหนก็ลองวางตามมุมกล้องของตัวเองแต่จากที่พี่เล่นมุมกล้องนี้ได้บ่อยสุดนะครับหรือเปล่าพี่จำไม่ค่อยได้แล้วเพราะพี่พี่ไม่ค่อยได้ดูนะครับถามว่าถ้าเราแพ้เป็นอะไรไหมไม่เป็นนะครับก็แค่ลงใหม่นะครับแต่ว่าถ้าแพ้ครบสามรอบแบบประตูมันจะหายไปเนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็อีเทจิตอนนี้ถูกปรับมาใหม่นะครับทำให้การเผาของมันเหลือแค่ห้าฮิตแต่ว่าเวลาเท่าเดิมนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้ปรับมาทำไมนะครับก็คือมันจะเผาทั้งหมดสองฮิตต่อหนึ่งวินั่นเองนะครับเอ้ยสองฮิตต่อหนึ่งวิคืออะไรวะ <laughs> สองวิต่อหนึ่งฮิตนั่นเองนะครับอ่าก็เมื่อก่อนอาจจะเผาทีละวิละฮิตเลยนะครับแต่ตอนนี้เป็นจากอ่าทีละทีวิวิละฮิตเป็นสองวิหนึ่งฮิตนะครับก็มาแล้วมันก็จะลดจากเผาสิบฮิตเหลือห้าฮิตนั่นเองมันถูกปรับมาไม่รู้ว่า nerf หรืออะไรนะครับแต่จากที่พี่เล่นๆมาก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจนะครับเพราะบางทีมันมันตัดเลือดตัวฮิวไม่ทันนะฮะจากที่ลองใช้มาเนาะน่าจะเก่งการตัดเลือดตัวฮิวไปเขาก็เลย nerf นะครับถ้าเราใช้โอชินะครับจะทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้นมากๆเพราะว่ามันจะได้ damage เพิ่มมาเหมือนกด buff หรือว่าใช้ซากุระเลยนั่นเองบวกกับว่าเราใช้เงินถูกลงด้วยเราสามารถอัพเมทัลไนท์กับอิเทจิตันได้เลยนั่นเองนะครับแต่ก็อาจจะตันไม่ไม่ทุกรอบเนาะก็แล้วแต่รอบนั่นเองครับบางทีก็ตัวบางตัวก็ไม่ทันนะพี่ก็งงว่าทำไมถึงไม่ตันอาจจะอัพพลาดก็ได้นะครับประมาณนี้เนาะแค่นี้เลยครับก่อนเร่งความเร็วคลิปนะครับพี่อาจจะตัดช่วงเมื่อกี้ไปนิดนึงเพราะว่าลืมบอกนะครับว่าการเล็งวางตัวละครนะครับถ้าจะให้ได้ผลดีๆคือวางรอบๆตรงนี้เนาะเห็นไหมให้วางเราอยู่ให้เราวางอยู่ตรงขอบนี้นะครับขอบของการวางวางตัวละครแบบนี้เนาะให้อยู่ในช่วงซ้ายมือของช่องแรกนั่นเองนะครับเวลาวางตัวพื้นนะนะเพราะว่าบางทีมันอาจจะคลาดเคลื่อนเราอาจจะเดินไปอยู่ตรงนู้นบ้างอาจจะอยู่ตรงนี้บ้างนะครับแต่ว่าจากที่พี่ดูด่านนี้นะครับถ้าเรากด back to spawn ได้มันจะมายืนตรงนี้ตลอดนะครับข้อดีข้อเสียคือถ้ามุมกล้องเพี้ยนอาจจะวางเมทัลไนท์ไม่โดนนั่นเองเนาะอันนี้ก็อย่าหันมุมกล้องนะครับพี่ไม่ค่อยแนะนำให้เราหันหน้าหันกล้องเท่าไหร่เนาะก็คือแบบบังคับขยับแบบนี้อย่าหันอย่างนั้นนะครับอันนี้พี่ยกตัวอย่างให้ดูแต่ถ้ายังไงพี่จะมาเล่นใหม่นะครับแล้วก็ต้องทดสอบด้วยนะครับว่า macro เราใช้ได้หรือเปล่าเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ part ไม่จำเป็นต้องเป็น part ลุงนะครับ part อะไรก็ได้ก็ speed sniper นะครับแต่ว่าถ้า part ยิ่งดียิ่งทำให้เราจบเกมได้เร็วขึ้นแล้วก็เล่นง่ายมากขึ้นนั่นเองแล้วก็โอกาสแพ้น้อยนั่นเองครับประมาณนี้ใครเป็นมีพวกอีเป็นพวกตัว unique ที่ตีแอร์ได้ก็จะจบได้แบบโคตรชิลแล้วก็แพ้น้อยมากนะครับโอกาสแพ้น้อยมากเนาะถ้าเราอัพตัวพื้นตีแอร์ทันโดยที่ไม่จำเป็นต้องฟาร์มเงินนั่นเองนะครับอ่ะก็เป็นง่ายๆเลยนะครับแค่นี้เลยนะครับใครจะวางตัวเพิ่มก็ได้ถ้าเงินมันเหลือเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่เร่งความเร็วไปเลยแล้วกันเดี๋ยวมันยาวนะครับ อ่ะก็มาถึงด่านเว็บสุดท้ายแล้วนะครับพี่ลืมบอกไปเนาะว่า <laughs> ด่านที่เราควร เอ เอฟ เค คือด่านที่ไม่แพ้ธาตุที่เราเอามานะครับก็อย่างเช่นอิทจิเป็นธาตุไฟเนาะมอนก็ห้ามแพ้ธาตุไฟนะครับเพราะว่าเผื่อมันอาจจะมีแบบช่วงที่เราหลุดเราจะได้แก้ทันเนาะแล้วก็ตัว slow เราสามารถวางใกล้ๆตรงนี้หนึ่งตัวได้นะครับให้เรามาวางมุมตรงกลางตรงนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้คลิกโดนตัวนะครับนี่ให้มันอยู่ช่วงตรงนี้นะครับเวลามุมตรงนี้มันจะไม่เพี้ยนเนาะอันนี้สำหรับด่านนี้อันนี้บอกไว้ก่อนว่าสำหรับด่านนี้นะครับผมไปเลยว่าสำหรับด่านนี้นะครับเดี๋ยวถ้าด่านอื่นพี่จะมาแนะนำอีกทีหนึ่งส่วนใครที่อยากให้แนะนำด่านไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับพี่อาจจะมาลองทำให้ดูเนาะแล้วก็ด่านเจ็ดบาปวิธีการ เอ เอฟ เค พี่เคยสอนไปแล้วอ่ะก็อย่างเช่นการ เอ เอฟ เค Legend Stage หรือด่านเมอร์ลินนะครับเอาเป็นพวก ด่านเมอร์ลินคือว่าประตูเมอร์ลินนะครับประตูเมอร์ลินเคยสอน เอ เอฟ เค ไปแล้วเนาะแล้วก็ประตูเอเลียนโบลอนนี่จริงๆก็เคยสอนไปแล้วแต่ก็วิธีล่าสุดยังไม่เคยสอนนะครับก็วิธีนี้ก็คือการกด reset to spawn อะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันจะแก้ในเรื่องเรื่องของมุมกล้องไม่ได้นะครับอาจจะแก้จุดเกิดได้แต่แก้จุดมุมกล้องไม่ได้เนาะสำหรับในด่านประตูเมอร์ลินก็เคยสอนไปแล้วลองย้อนไปดูได้นะครับไม่ก็เดี๋ยวพี่จะปักคลิปไอ้ปักหมุดคลิปที่เคยสอนไปให้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับแค่นี้ก็ตีตายแล้วชิวๆเลยนะครับถามว่าไม่มีตัว slow ได้ไหมบอกเลยว่ายากนะครับบางทีมันอาจจะทำให้มอนหลุดได้เนาะแต่ก็มีทจิมาอาจจะเผาได้แรงขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับว่าตายชัวร์หรือเปล่าแต่พี่เอามาเอาตัว slow มาใช้ตลอดนะครับไม่จำเป็นต้องเอาไว้ตีมอนนะครับเอาไว้ตีบอสอย่างเดียวนะเพราะว่าตัว slow จำเป็นต้องใช้กับบอสนะครับบางทีบางทีบอสมันอาจจะเดินเร็วเดินช้าอันนี้ก็ไม่รู้แต่ก็จากดูถ้าดูจาก damage ตอนนี้น่าจะไม่ต้องใช้ก็ได้สำหรับตัว slow เนาะถ้าเราใช้เป็นอิทจิกับเมทัลไนท์นั่นเองนะครับนี่เลยเงินเราจะอัพตันอัพเงินเราจะพออัพตันอัพอิทจิตันนะฮะเออพีดินพันอีกแล้วส่วนเมทัลไนท์ก็ได้ขั้นนี้เลยนะครับบอกเลยว่าเยอะมากเนาะแต่ถ้าใครฟาร์มเงินสองตัวบอกเลยว่าล้นๆเลยนะครับเงินอ่ะก็เวลาเราได้แล้วนะครับเอาเมื่อกี้พี่ลืมบอกเลยเว้ยเวลาเราชนะแล้วเราก็ขึ้น next แบบเมื่อกี้นี้นะครับให้เรารอยี่สิบวินะครับจนค่อยกดบทสรุปนะครับที่มันได้ของเนาะ ให้รอยี่สิบวินะครับอ่ะก็นับเวลาขวาบนไปได้เลยนะครับเพราะว่าเวลาอาจจะคลาดเคลื่อนได้เนื่องจากว่ามันอาจจะเยอะกว่าปกติแล้วอาจจะตีพลาดบอสอาจจะตายช้าอะไรพวกนี้นะครับให้เรานับ ยี่สิบถึงสามสิบ วิเนาะเพราะว่าอาจจะโหลดช้าก็ได้นะครับตีบอสช้าอะไรอย่างนี้ก็อย่างที่บอกไปเลยเนาะ รอสิบเอ่อยี่สิบถึงสามสิบวินะครับแนะนำเลยให้มันตรงๆเนาะแล้วก็คลิกรัวๆนะครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะได้ประตูอาจจะได้เป็นพวกของเพิ่มมาโดยที่มันสรุปมาให้โดยที่เราต้องกดออกนะบางทีอาจจะกด replay พลาดก็ได้นั่นเองเนาะแล้วกด return to lobby พลาดนะครับอ่ะประมาณนี้ก็กดรัวไปได้เลยเสร็จแล้วก็กด return to lobby ได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวทางการ เอ เอฟ เค ประตูบอสอ่ะพอถึงเข้า map อย่างนี้นะครับให้เรารอประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วิเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยเพราะว่าบางทีเราอาจจะโหลดเข้า map ช้านั่นเองนะครับพอรอไปแล้วค่อยกดหยุดอัดนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เนาะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ อ่ะก็พยายามให้มันเริ่มต้นนี่แค่นี้นะครับไม่ต้องกดเริ่มไม่ต้องกดอะไรนะครับรอไปได้เลยเสร็จแล้วก็ค่อยกดหยุดอัดนั่นเองพี่จะกดหยุดอัดไปเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับ ของพี่เป็น Control Shift P นะครับนี่เลย ปุ๊บมันก็จะเปิดเป็นประตูให้นั่นเองนะ เห็นไหมแค่นี้เลยง่ายๆนะครับพี่จะแนะนำให้เรากดซ้ายบนเสมอนะครับเห็นไหมประตูอยู่ซ้ายบนเนาะแค่นี้นั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการ เอ เอฟ เค ประตูบอลลอสเนาะ นี่เลยนะครับอีกด่านหนึ่งนะครับที่แนะนำตอนนี้ที่ให้ เอ เอฟ เค เนาะก็คือด่านสี่นะครับด่านสี่ของ raid นั่นเองเนาะหลายๆคนอาจจะถามนะครับพี่วิธีในโทรศัพท์มีไหมมีนะครับแต่ว่า ยากบอกเลยว่ายากนะครับสำหรับวิธีในโทรศัพท์อาจจะยากนิดนึงแต่ก็จากที่พี่ลองมาก็เล่นได้อยู่นะครับพอใช้ได้อยู่แต่ก็ยากนะครับเราต้องเล่นเองเนาะอ่ะก็จากที่พี่ดูๆมาเหมือนจะต้องใช้ใน แอล ดี อย่างเดียวนะครับไม่แน่ใจว่าในโทรศัพท์จะมีโปรแกรมที่ช่วยเดิน auto หรือเปล่าแต่เหมือนจะไม่มีมีแค่ auto click นะครับอันนี้พี่ก็อาจจะช่วยอะไรไม่ได้แต่มีอีกวิธีหนึ่งคือ หาเพื่อนนะครับหาคนที่เขา เอ เอฟ เค แล้วก็ไปเกาะด้วยเนาะถ้าเลือดมอนไม่เพิ่มนะหรือว่าเขามี unique ที่จะแบกได้ก็ไปเกาะเขานะครับแล้วเรากด auto replay เอานะครับ ใน Act สี่นะครับด่านนี้อาจจะยาวหน่อยพี่จะ track เป็นเวลา เอ เอฟ เค ให้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เมื่อกี้พี่พับหน้าจอไปเปิดจะท็อปตรงนั้น อ่าช่างมันนะครับพี่กด โอ บี เอส ไปเนาะพี่กลัวมันไม่อัดนะครับบางทีพี่ลืมเปิดไมค์ด้วยเนาะ อ่ะก็ raid นี้พี่ลงไปแค่สามครั้งนะครับใน ไอ ดี หลักนะก็เรียกได้ว่าขี้เกียจ เอ เอฟ เค แล้วนะครับนี่เลยนะครับ Act สี่นะครับด่านนี้เลยพี่จะมาสอน เอ เอฟ เค สักนิดนึงตัวละครที่ใช้ใช้แค่สองตัวเท่านั้นเอ้ยใช้แค่ตัวเดียวเรียกว่าใช้ได้แค่ใช้แค่ตัวเดียวก็ได้นะครับ ก็ใช้เป็นอิทาจิเท่านั้นนะครับอิทาจิแค่ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวพี่พกไปตัวเดียวเลยเดี๋ยวเขาจะหาว่าเอ๊ะพี่ใช้ตัวนี้ช่วยหรือเปล่าใช้ตัวนั้นช่วยหรือเปล่านะครับบอกเลยว่าไม่นะครับเราจะใช้อิทาจิแล้วก็เอาไปวางแค่สองตัวเท่านั้นจะเป็น part อะไรก็ได้แต่แนะนำ stat potential ให้ถึง A ลบขึ้นมาหรือว่า B บวกนะครับไม่งั้น มอนอาจจะหลุดนะครับเพราะมันตีช้าเนาะนิ้วห้ามเป็นลด speed นะครับแต่ก็จากที่พี่เล่นมาลด speed ก็สู้ได้นะครับเล่นได้อยู่นะประมาณนี้นะครับมุมที่เราวางก็เดี๋ยวไปดูในเกมนะครับเดี๋ยวไปดูในเกมเนาะว่าเราจะวางตรงไหนตัวที่เราเอาไปเพิ่มได้ก็จะเป็นตัว sup damage นะครับเป็นพวกโอชิก็ได้นะครับส่วนตัวที่แทนได้ก็จะเป็นเจ้า Endeavor ก็ได้เดี๋ยวพี่ลอง Endeavor ไปเล่นนะครับตอนแรกพี่ใช้แค่ อิทาจิ อย่างเดียวแต่อยากรู้นะครับว่า Endeavor ใช้ได้ไหมก็เดี๋ยวลองกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับแต่ปกติพี่ใช้เป็น อิทาจิ นะครับถ้าแพ้ก็แสดงว่าเราต้องใช้เป็น อิทาจิ เท่านั้นแล้วก็เดี๋ยวพี่จะสอนตอนจบถ้าแพ้นะครับถ้าแพ้ก็ปล่อยไปเลยแล้วก็เดี๋ยวจะสอนวิธีการเล่นตอนจบนั่นเองนะครับว่าเอ้ยถ้าเราตีตายแล้วควรทำอะไรนะครับประมาณนี้กดเข้าไปได้เลยนะครับพี่จะเอาลองเอา Endeavor ไปนะครับถามว่าทำไม Endeavor อิทาจิ ถึงดีกว่า Endeavor ระยะมันดีกว่าทำให้เราสามารถตีมอนได้นะครับเคลียร์มอนโล่เคลียร์มอนเลือดเยอะตัดเลือดมอนมาก่อนที่จนก่อนที่จะเลยระยะเราไปได้นั่นเองแล้วก็บอกว่าอิทาจิเนี่ยมันเป็นตัวที่ตีไกลตีหลายฮิตนะครับแล้วก็ตีเร็วนะครับอันนี้คือข้อดีของมันเลยนะข้อเสียคือเผาช้าไปนิดนึงนะครับแล้วก็ damage ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ถ้าเป็น Endeavor มันเป็นตัวที่เน้น burst นะครับบอกบอกเลยเป็นตัว burst damage ส่วนเจ้าอิทาจิจะเป็นตัว burn นั่นเอง ก็ประมาณนี้เนาะก็เหมือนการ poke ไปเรื่อยๆกับ burst ทีเดียวอะไรประมาณนี้เนาะถ้าใครเล่น อาร์ วี ก็ feel เหมือนเอ่อเจ้าอิทาจิอาจจะเป็นเหมือนลูเมียเป็นตัว poke เยอะๆนะครับเป็นตัวแบบค่อยๆตีให้มันแบบตอดไปเรื่อยอาจจะเหมือนมาร์คเชนก้าเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเผื่อใครเล่น อาร์ วี เนาะพี่เปรียบเทียบให้ฟังนะครับวิธีอ่านเหมือนเดิมเลยให้เราเข้าด่านมาก่อนนะครับก็ค่อยกดอัดเนาะนี่นะครับตรงนี้ไม่ต้องรอนะครับตรงนี้เราสามารถกดอัดได้เลยเนาะของพี่เป็น เอฟ แปด นะครับกดไปเลยให้มันขึ้น record อย่างนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับวิธีที่พี่แนะนำที่สุดคือวิธีนี้ก็คือการกด teleport to lobby นะครับไอ้ teleport to lobby หรือว่า teleport to back spawn นั่นเองเนาะนี่เลยนะครับกดเลื่อนค้างลงมานะครับนี่เลย ปึ๊บอ่ะโอเคนะครับให้มาอยู่ตรงนี้เนาะ teleport back to spawn นั่นเองเนาะ พี่ไปจำ teleport to lobby มาจากไหนวะเนี่ยอ๋อ return to lobby นะครับแล้วก็กลับไปได้เลยนะครับแล้วก็กด yes ตัวนี้เริ่มไปได้เลยสิ่งที่ให้ทำคือกดเดินไปด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็หยุดตรงนี้นั่นเองเนาะมันจะอาจจะคลาดเคลื่อนได้ก็ให้เรากระดึบไปนิดนึงนะครับกระดึบไปนิดนึงก็ได้เนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ นี่เลยตำแหน่งที่วางตำแหน่งที่เราจะวางพี่แนะนำให้เป็นตรงซ้ายมือของช่องแรกนะครับซ้ายมือของช่องแรกจะชิดก็ได้จะห่างก็ได้แต่ว่าจุดที่สองต้องห่างจากช่องแรกนะครับหนึ่งนะครับอ่ะก็เดี๋ยวแนะนำกันสักนิดนึงเนาะนี่นะครับก็รอสักครู่หนึ่งให้ตังค์มันมาเนาะ wave ประมาณ wave สามนะครับตังค์เด้งมันจะได้ประมาณ สองพัน เราจะวาง Endeavor ได้เลยนะครับประมาณนี้เล่นตามได้เลยนะ แล้วก็ในด่านนี้นะครับมุมที่พี่แนะนำคือมุมแบบที่พี่เกิดเมื่อกี้เลยนะครับวางได้วางเลยเนาะ จุดที่เราเกิดอาจจะมีสองมุมนะครับก็คือมุมที่เราหันหน้าเข้าบ้านกับหันหลังเข้าบ้านนะครับอย่างมุมที่พี่ได้เมื่อกี้นี้ก็คือมุมที่เราหันหลังให้บ้านนั่นเองนะครับแต่อีกมุมนึงจะเป็นให้เราเนี่ยจะหันหน้าเข้าบ้านก็คือเราจะเห็นต้นไม้ก่อนไม่ได้เห็นไปตรงแผงไฟหรือว่าแผงไม่รู้เรียกอะไรนะครับ ไอ้ตรงแผงตรงนี้นะครับพี่จะยังไม่หันกล้องแล้วกันเนาะเดี๋ยวหันให้ดูนะครับมันจะมีอีกมุมนึงที่ไม่สามารถ เอ เอฟ เค ได้นะครับก็ตรงนี้อาจจะเป็นข้อเสียคือถ้าเราสุ่มมุมแย่นะครับมันก็จะทำให้เรา เอ เอฟ เค พลาดเนาะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเออว่าแบบเอ้ยพี่ผมพลาดครั้งเดียวผมจะ เอ เอฟ เค ไม่ได้ทั้งคืนใช่ไหมแต่ไม่ใช่นะครับมันจะมีเปลี่ยนช่วงเราแพ้นะครับสมมุติว่าเราแพ้เนี่ยก็จะมีมุมให้เราอีกมุมหนึ่งเนาะไม่ใช่มุมสิมันจะกด replay ให้เองนะครับตำแหน่งที่สองที่พี่แนะนำให้วางคือตรงนี้นะครับให้แบบอยู่ช่องสองนะถ้าเราช่องแรกอยู่ซ้ายมือให้เรามาวางตรงช่องสองเกือบช่องสามนะครับเห็นไหมว่าร่องตรงนี้นะครับข้อเสียคือถ้ามันมาวางตรงถนนตัวนี้หรือว่าตัวละครเราเดินมาไม่ถึงถนนนะครับมันอาจจะวางทับตรงถนนไปได้เนาะอันนี้ก็ ลองดูนะครับเราอาจจะเดินมาอีกสักนิดนึงก็ได้ตรงนี้นะครับเราค่อยวางเนาะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่เดินให้มันอยู่ที่เดิมก่อนพยายามนะครับเวลาเราคลิกเนี่ยให้เราคลิกตรงตำแหน่งที่เราวางตัวละครไปนะครับเพราะบางทีมันอาจจะคลิกอัปเกรดพลาดหรือว่าคลิกที่ตัวพลาดแล้วอัปเกรดไม่ได้นั่นเองนะครับปรับ strong ไว้ตัวหนึ่งยิ่งดีนะครับแล้วก็ส่วน เฉพาะ Endeavor พี่จะแนะนำให้วางอีกตัวหนึ่งก็ดีนะครับ เพราะว่ามันอาจจะตีช้าไปหน่อย แล้วก็อาจจะทำให้เราเคลียร์มอนไม่ทัน แต่ข้อดีคือ damage มันแรงมาก แล้วก็จะทำให้เราจบเกมได้เร็ว part ไม่จำเป็นต้อง part รุ้งอย่างที่บอกเลย แต่ Stat Potential แนะนำให้เป็น A บวกขึ้นนะครับ เป็นไม่ใช่ A บวกสิ เป็น A ขึ้นไปนะครับ เออ เรียกว่า A ขึ้นไปเนาะ ส่วนตัวละครที่แนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จากที่ลองใช้งานมาก็อาจจะพอได้ แต่จริงๆมันก็มีแพ้แพ้บ่อยมากนะครับ เพราะว่ามันตีมอนมอนวิ่งเร็วไม่ทันนะครับ ก็คือชิการาคิเนาะ แต่พอไปถึง raid ได้เนี่ย หรือว่าเอาตัวฟาร์มเงินมาสักตัวหนึ่งมันก็ทำให้เราเล่นได้ง่ายมากขึ้นนี่นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ เห็นไหมอ่ะ ประมาณนี้นะครับ Endeavor ของพี่ที่มีเผาเป็นความเสียหายจริง เนื่องจากว่ามีเป็น part Celestial เนาะ อันนี้ก็น่าจะผ่าน ไม่รู้ว่าไอ้ Endeavor ที่เป็นแบบตัวปกติที่ไม่ใช่ part Celestial จะเล่นได้ไหม แต่ว่าถ้าเป็น part God Speed Nimble สาม Strong สาม Range สาม เล่นได้แน่นอนนะครับ บอกเลยว่าการันตีนะครับ แต่ก็อันนี้พี่ก็ลองครั้งแรกเหมือนกันนะ ใช้ Endeavor นะครับ ปกติใช้แค่ Itachi เนาะ เพราะว่าระยะมันการันตีให้เราชนะมากกว่านั่นเองนะครับ ประมาณนี้ อย่าลืมนะครับ ปรับ Strong ไว้หนึ่งตัวเนาะ เดี๋ยวพี่เร่งความเร็วไปเลย ให้เราผัดอัพไปเรื่อยๆนะครับ ให้เราผัดอัพไปเรื่อยๆเนาะ หลังจากที่เราอัพเป็นทรงกลวยได้แล้วนะครับ ก็ให้เราไปอัพอีกตัวหนึ่งก่อนก็ดีนะครับ หรือว่าอาจจะเอามันเป็นไว้ตัว เออเอาเป็นตัวไว้ปลดเกราะก็ดีนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ให้เราอัพเป็นทีละตัวไปก็ได้ แล้วแต่คนนะครับ อันนี้แล้วแต่พวกเราเลย แล้วก็ลืมบอกนะครับ การอัพตัวละครแนะนำให้เรากดอัพรัวๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะฆ่ามอนช้ามอนมาช้าอย่างที่บอกเลย เดี๋ยว wave คลาดเคลื่อนเวลาคลาดเคลื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นกดอัพไปรัวๆได้เลยนะครับ เผื่อเอ้ยกดไม่ติดขาดสองบาทแม่งเพิ่งฆ่ามอนได้ขาดสิบบาทอะไรพวกนี้มีผลนะครับ บอกเลยว่ามีผลอาจจะแพ้ตรงมอนนั้นเลยก็ได้นะครับ โอเคเนาะ ที่พูดเตือนเพราะว่าพี่แพ้มาแล้วนะครับ พี่เคยแบบ เอ เอฟ เค แล้วแบบแม่งหลุดแค่ wave เดียวเราแพ้เลย เพราะเลือดมอนอาจจะหลุดไปเยอะจนบ้านแตกได้เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนใครที่อยากได้ไฟล์ เอ เอฟ เค นะครับ ไม่แจกนะครับ ทำเองนะ โตๆกันแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครอยากให้แจกก็คอมเมนต์มาได้เนาะ ไม่รู้ว่าด่านนี้จะมีคนอยากให้แจกอยู่หรือเปล่าครับ ประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ถึงด่านสุดท้ายแล้วนะฮะ ไม่ใช่ด่านสุดท้ายดิ ใกล้ถึง wave สุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะขออธิบายเพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับสำหรับคนที่สงสัย อาจจะสงสัยนะครับว่า เอ้พี่ทำไมพี่ไม่ใช้อย่างงู้นอย่างนี้ ไม่ลองทำอย่างนี้นะครับ อ่ะก็ส่วนตัวอันนี้เป็นวิธีที่พี่ทำมาเองนะครับ ลองเล่นเองแล้วก็ลองใช้เองเนาะ อย่าขยับเมาส์นะครับ ไม่ใช่อย่าขยับเมาส์สิ อย่าหันมุมกล้องเยอะ แล้วก็อย่าซูมเข้าซูมออกเล่นนะครับ ถ้าจะกดซูมเข้าซูมออกให้กดตัว โอ นะครับ คือซูมออกเนาะ ซูมเข้าพี่จำไม่ได้แล้วกดอะไรนะครับ กด ไอ เนาะ เออ นี่นะครับ ไอ กับ โอ อย่าใช้ scroll เมาส์ในการเลื่อนเข้าเลื่อนออกอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ห้ามใช้ scroll เมาส์เลื่อนลงอย่างนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะเลื่อนพลาดก็ได้นั่นเองเนาะ อ่ะโอเค ประมาณนี้ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ เผื่อใครแบบ เอ้ย พี่ทำไมไม่ทำอย่างนี้ดูนะครับ แต่ก็พี่ลองใช้แล้วนะครับ ลองทำแล้วเนาะ ไม่ work นะครับ บางทีมันอาจจะเลื่อนพลาดได้ก็ได้ได้นั่นเองนะครับ เออพันซะแล้ว อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ถามว่าข้อเสียของไอ้สองตัวนี้นะครับ คืออะไรนะครับ ไม่สองตัวนี้สิ ข้อเสียของ Endeavor คืออะไร ระยะมันสั้นนะครับ บอกว่ามันตีช้า ก็อาจจะทำให้เราจบช้าลงแต่ข้อดีคืออาจจะตีบอสตายเร็วขึ้นนะครับแล้วก็อิทาจิมีข้อดีอย่างหนึ่งคือไฟที่มันเผาเนี่ยถ้าตีตีใส่บอสจะตีติดแรงขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้พี่ลองหันมุมกล้องให้ดูเนาะจะกดปิดเจ้า Tiny Task นี้ไปเลยแล้วกันนะครับเพราะไม่ได้ใช้อะไรละ ก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าเราต้องทำอะไรต่อนะครับอันนี้พี่มาเดินดูให้ดูเดินให้ดูนะครับว่าไม่มีมอนหลุดเลยนะครับเมื่อกี้มันมีแค่วิ่งมาแถวๆนี้แล้วก็ไม่หลุดนั่นเองเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันตีช้านะครับไอ้เจ้า Endeavor มันตีช้าก็เลยทำให้มอนวิ่งมาถึงหัวโค้งในท้ายเนาะ ประมาณนี้นะครับไม่แน่ใจว่าถ้าไม่มี Pass Celestial จะผ่านไหมเพราะว่าพี่ยังไม่ได้ลองนะครับเพิ่งมาลองครั้งแรกเลยที่ใช้ Endeavor นะครับปกติใช้แค่ Itachi เท่านั้นนะครับใครที่มี unique Itachi หรือว่ามี unique ที่เป็นตัวกายภาพหรือตัวเวทที่มันตีหลายฮิตนะครับวางตัวเดียวได้เลยนะครับที่ไม่ใช่เมอร์ลินนะก็จะเป็นตัวเก่งหน่อยนะครับแต่ไอเซนพี่ไม่แน่ใจว่าเล่นได้ไหมเพราะว่าตัวมันตีช้านะกว่าจะอัพขั้นที่ตีเร็วได้หรือว่าตีเป็นแบบหลายๆฮิตได้ก็อาจจะแพ้ก็ได้นะครับส่วนตัวพี่นะไม่ใช้เป็นตัว Itachi กับ Endeavor เท่านั้นนะครับประมาณนี้เนาะทำให้เรา เอ เอฟ เค ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนใครที่มี Meta Knight unique นะครับเหมือน ไอ ดี รองพี่เนาะแล้วก็พี่ลองเล่นแล้วเล่นได้นะครับวางแค่ตัวเดียวเลยเรามาเกิดตัวนี้เล่นเหมือนปกติเลยแค่เดินจากตรงนี้ให้เรามาเดินตรงนี้ชิดจูบอย่างนี้ไปเลยนะครับแล้วก็วาง Meta Knight ตัวเดียวได้เลยนะครับ อันนี้คืออาจจะ bug นิดนึงเพราะว่าตัวละครที่มัน มีหมวกบนหัวนะครับไม่แนะนำให้ใส่เป็น cosmetic หรือว่าใส่เอฟเฟกต์เข้ามาเนาะแล้วก็ตัวละครถ้าเราทำได้ใส่เป็นพวกกิกกี้มาได้เลยนะครับเป็นพวกเบคอนมาก็ดีนะครับไม่แน่ใจว่าเบคอนจะได้ไหมแต่ว่าอ่า ไอ ดี ลองพี่เล่นได้ปกตินะครับใช้ N เอ Meta Knight ในการวางตรงนี้เนาะนี่เลยนะครับวางตรงนี้มันจะไม่ซูมจออย่างนี้ไม่รู้อันนี้อันนี้ไม่รู้ทำไมถึงซูมจอแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Noob to pro หรือว่า ไอ ดี ที่พี่ได้ Meta Knight unique มามันวางได้ปกติเลยเนาะแล้วก็เดินมาตรงนี้นะครับอาจจะเลี้ยวซ้ายมาทางนี้ด้วยนะนี่เดี๋ยวมาตรงนี้แล้วก็มาวางตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับ Meta Knight unique เนาะประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราจบนะครับให้เราดูวินาทีตรงนี้นะครับไอ้ total time ตัวนี้อ่ะก็จะสังเกตได้ว่ามันจบที่ สิบสามนาทีสี่สิบแปดวิเนาะก็ให้เรานับเพิ่มไปอีกนะครับก่อนที่มันจะจบตรงนี้อย่างที่บอกเลย ยี่สิบถึงสามสิบ วิเหมือนเดิมนะครับเราก็ค่อยกด next เอาเนาะแล้วก็กดตรงนี้ทั้งหมดกี่รอบก็ได้นะครับกดหลายรอบยิ่งดีเผื่อเราได้ Daki ได้พวกดีละเอ relic shard นะครับเราจะได้ไม่กดเอ replay พลาดแล้วก็กด replay ไปได้เลยเนาะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรารอนะครับอย่าเพิ่งกดหยุดอัดนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับพี่แค่เอาออกเฉยๆนะเพราะว่าจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่ากดหยุดอัดตรงไหนบ้างนะครับอย่าเพิ่งกดหยุดอัดให้เรารอ replay แล้วก็โหลดเข้าด่านนะครับเหมือนเดิมเลยคือ สิบถึงยี่สิบ วิในการโหลดเข้า map นั่นเองนะครับ กด replay เนาะแล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งถ้าทำอย่างนี้นะครับถ้า teleport fail คือจบเหมือนกันนะคืนนั้นเราก็จะ เอ เอฟ เค ไม่ได้เลยนั่นเองเนาะแต่จากที่พี่ลอง เอ เอฟ เค มาใน แอล ดี จะ เอ เอฟ เค ง่ายกว่าเดี๋ยวคลิปหน้าหรือว่าคลิปไหนถ้าคลิปนี้คนชอบนะครับพี่จะมาสอน เอ เอฟ เค ใน แอล ดี นะครับถามว่า เอ เอฟ เค ใน แอล ดี ดียังไงคือเราจะสามารถพับจอเล่นเกมอื่นได้หรือว่าดู YouTube ได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นแบบ เอ เอฟ เค ในนี้มันก็ต้องแบบรอว่าเอ้ยจบตอนไหนใช้ Tiny Task มันจะต้องห้ามพับจอนั่นเองแล้วก็เราจะไม่สามารถใช้คอมเครื่องนั้นได้ถ้าเราใช้ Tiny Task นะครับเพราะว่าบางที เอ เอฟ เค อาจจะเลื่อนเนาะนี่นะครับพอมาถึงตรงนี้ถ้ามุมเดิมก็ให้เรากดหยุดอัดได้เลยถ้าไม่ใช่มุมเดิมก็กดหยุดได้นะครับเพราะแค่มารีเกมแล้วก็ ให้มันอัดใหม่นั่นเองนี่นะครับอย่างที่บอกเลยให้รอ สิบถึงยี่สิบ วิค่อยกดเล่นอีกทีหนึ่งนะไอ้ค่อยกดหยุดอัดเนาะเออค่อยกดเล่นบ่ เสร็จแล้วพอกดหยุดอัดก็กดเล่นได้เลยนะครับมันก็จะเล่นปกติให้เลยอ่ามันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือถ้าเราอ่าตรงเนี้ยไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ถ้าเรานะครับไอ้ตรงนี้บางทีมันอาจจะคลิกพลาดเลื่อนพลาดก็ได้นะครับเห็นไหมพอคลิกตรงนี้มันก็ไม่โดนเนาะไม่ไม่เป็นนิ้วให้นะครับมันก็อาจจะกด teleport back to spawn ไม่ได้นั่นเองเนาะตรงนี้อันนี้คือข้อเสียของการใช้ Tiny Task เนาะแต่จากที่พี่ลองใช้ แอล ดี คือไม่พลาดเลยนะครับมันจะพลาดแค่ตรงมุมกล้องที่มันเออเออเพี้ยนๆนะอ่ะประมาณนี้นะครับก็เดินเฉียงซ้ายมาเหมือนเดิมแล้วก็มาวางเหมือนเดิมนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้ใครใช้ใน แอล ดี เนี่ยอาจจะยากในระดับหนึ่งเวลาเราเดินเพราะว่ามุมกล้องมันจะหันตามเนาะถ้ายังไงพี่จะไปหาวิธีแก้มาให้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแนวทางการ เอ เอฟ เค ในด่านของ Alien Portal กับด่านนี้นั่นเองนะครับที่จะแปะเป็นเวลาให้แล้วกันเพราะว่าคลิปนี้น่าจะยาวมากๆเนาะเออพี่ไปกดแท็บอย่างนี้อีกแล้วเออช่างมันนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
It sound right, boy.